นี่แฟนมึงให้ใช้เดือนละ5,000เลยเหรอทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
คุณเชื่อไหมคบเพื่อนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้น
เยอะเหรอวะ
โอ้ยกูไม่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียวทุกวันเนี่ยกูจะซื้อจะใช้อะไรเนี่ยก็ต้องเบิกเงินจากเมีย <laughs> โอ้โหยังไม่พอนะเว้ยต้องให้ดูสลิปทุกวันด้วยนี่เต็มเครื่องกูหมดแล้ว
นี่ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ยได้สิตั๊กนี่สนจะบอกอะไรให้นะสามีเนี่ยไม่ควรพกเงินติดตัวเพราะเดี๋ยวใช้ตามใจตัวเอง
ก็จริงอ่ะงั้นเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยฉันต้องทำแบบนี้บ้างละ
เฮ้ยไอโอโซนมึงเป็นเพื่อนกูด้วยไปเข้าข้างเมียกูเฉยเลย
เฮ้ยพวกมึง กูถามพวกมึงจริงเหรอวะ พวกมึงไม่ละอายใจกันบ้างเหรอ เงินมึงก็เป็นคนหามาเองนะเว้ยทำไมต้องให้เมียหมดวะ เออช่างมันเถอะมาชนแก้วกันดีกว่าเว้ยนานๆเจอกันที
เอ้ยกูดื่มต่อไม่ได้แล้วว่ะถ้าดื่มเนี่ยเมียกูไม่สบายใจแน่เลย
อะไรของพวกมึงวะ อยู่กับพวกมึงน่าเบื่อชิบหาย
เห็นไหมฉันบอกให้คุณเลิกคบเพื่อนแบบนี้เนี่ยขืนคนยังคบต่อไปนะมีหวังนิสัยเหมือนกันแน่
ผมไม่ได้ชวนมาสักหน่อยไอ้ไฟนู่น
เอ้าก็เพื่อนกันหมดปะวะมันก็อยู่ของมันนี่ไม่ได้กระทบอะไรกับพวกเราสักหน่อย
มึงแน่ใจว่าไม่ได้กระทบอะไร
เพื่อนคือสิ่งที่อันตรายที่สุดและมีอิทธิพลมากกว่าเมียซะอีก
เข้ามา
จนเช้าเลยนะ ยังจำทางกลับบ้านได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะที่รัก เขาอยู่บ้านไอ้ไฟนะ พอดีเมื่อคืนดื่มเยอะไปหน่อยเลยมานอนพักที่นี่ก่อนเจอกันนะจ๊ะ
พี่แมทธิคะไปได้แล้วค่ะ
ไปสิคะ ไอ้ไฟ เรื่องนี้ห้ามให้เมียกูรู้เหมือนเดิมใช่ปะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเว้ย
thank you thank you เจอกัน
โชคดี
นี่แพทริกเขามีชู้แล้วเขาก็กำลังโกหกแฟนเขาเหรอ
โอ้ยเรื่องส่วนตัวของเขาจะไปยุ่งทำไมเนี่ย
แต่เขามีชู้แล้วคุณก็ช่วยเขาโกหกเนี่ยนะ แล้วฉันบอกไปกี่ครั้งแล้วว่าดื่มให้มันน้อยๆลงหน่อย
เอ้าผมดื่มเยอะแล้วมันทำไมอะยังไงผมก็กลับบ้านอยู่ดีปะ เอ้ยกูชนะเว้ย
โหยไฟทำไมวันนี้มึงดวงดีจังวะแจกต่อเลย
เฮ้ยตอนนี้ตี 2แล้วป่ะกูต้องกลับก่อนนะไปก่อนนะเว้ย
เฮ้ยมึงชนะแล้วหนีวะ
เฮ้ยพวกมึงดูดิไอ้ไฟแม่งกลัวเมียนี่หว่าเมียคุมขนาดเนี้ยเป็นผัวหรือเป็นลูกวะ
นี่มึงพูดขนาดนี้เลยเหรอเออมาต่อ
เอาดิมึงแจกเลย
กินนี่เรียกเลยพวกมึง3ตัว
กินผลไม้ก่อนนะ
ขอบใจนะแก ตั๊กแล้วไฟอ่ะ
เมื่อวานแพทริกชวนไปเล่นไพ่อะยังไม่กลับมานอนบ้านเลย
ไอ้แพทริกไม่คนยังไงของมันเนี่ยวันก่อนก็ชวนไฟกินเหล้าวันนี้จะมาชวนเล่นไพ่ไม่เห็นหรอว่าตักท้องอยู่
ตั๊กแต่ฉันโทรตามให้นะ
เอาต้น ดีเว้ย เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะขอตัวไปนอนก่อนไม่ไหววะ
เลิกคบซะนะเพื่อนแบบแพทริกอะ คบกันก็พากันเสียคนหมด
นี่ตั๊กผมก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเรื่องคบเพื่อนอ่ะคุณไม่ต้องมายุ่งหรอก เออเดี๋ยวโอนตังค์มาให้ผมด้วยนะ
ฮะ เงินเดือนคุณเพิ่งออกไม่ใช่เหรอแล้วคุณก็ยังไม่ได้โอนมาให้ฉันเลยนะมันหายไปไหนหมดแล้วอะ
ก็ผมใช้หมดแล้วอะ
มึงรู้อะไรไหม ทำเรื่องไม่ดีเนี่ยฝึกแป๊บเดียวแต่ไอ้เรื่องดีๆเนี่ยฝึกโคตรนานเลย แล้วไหนบอกว่าไม่กระทบอะไรไงก่อนหน้านี้ทั้งติดเหล้าติดอบายมุขทั้งหมด กูแนะนำนะ ให้มึงห่างกับมันสักหน่อยหรือไม่ก็เลิกคบไปเลย
คุณอยากได้เพื่อนเร็วๆหรือว่าอยากได้ลูกได้เมียล่ะคุณเลือกเอาเองก็แล้วกันนะ
ที่รัก ที่รัก ตั้งแต่นั้นมา เพื่อนผมก็เริ่มน้อยลง
เฮ้ยไฟวันนี้มึงออกมากินเหล้ากูหน่อยดิ
นี่ที่รักกินไก่ย่างนี้สิของโปรดหนูเลยนะ
กูไม่ไปแล้วว่ะพอดีว่ากูเลิกเหล้าแล้วว่ะ
หืมตั๊กนี่แกไปซื้อกับข้าวร้านไหนมาอร่อยมากเลยเนี่ย
ฉันอยากจะบอกว่าอาหารมื้อนี้เนี่ยไฟเขาเป็นคนทำเองเลยนะ
อร่อยใช่ไหมล่ะงั้นวันนี้กินกันให้เต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะที่รักพ่อบ้านอยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวพวกคุณสองคนเนี่ยเชิญไปดูทีวีกันได้เลย ผมเคยได้ยินมาว่าผู้ชายคนไหนที่ล้างจานเนี่ยผู้ชายคนนั้นจะรวย
เฮ้ยจริงเหรอวะงั้นกูต้องแย่งมึงล้างแล้วว่ะ
เออไฟอาทิตย์หน้าไปออกกำลังกายกันปะ
เฮ้ยได้ดิ เอโอโซนกูไม่ไหวแล้วว่ะโอ้ย
มึงต้องออกกำลังกายบ้างนะเว้ยหัวหน้ากูชอบวิ่งมากไว้รอบหน้าจะได้มาวิ่งกับเขาไง ไอตำแหน่งผู้จัดการสาขาเนี่ยกูส่งชื่อมึงไปนะ เลื่อนขั้นอัพเงินเดือนเลยนะเว้ย มึงจะทำกูขายหน้านะ
จริงเหรอวะขอบคุณมากเลยนะเว้ยมึงเชื่อใจกูได้เลย
ผมมีเพื่อนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกคอยผลักดันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่เพื่อนอีกกลุ่ม
แม่งเอ้ยทำไมแพงอะวะ
ทำไมไม่สนใจลูกชายฉันปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ
แม่คะ หนูกับลูกชายแม่เนี่ยเลิกกันไปนานแล้วนะคะ
ไฟ คนนั้นเนี่ยใช่ภรรยาของแพทริกไหม
แล้วไอ้ตอนที่มันไปกินเหล้าเนี่ยแม่บอกหนูอย่าไปยุ่งกับมัน แล้วตอนนี้เป็นไงคะ ร่างกายมันพัง ตังค์มันก็ไม่เหลือ แม่จะให้หนูกลับมาดูแลมันเหรอคะ ลูกชายแม่แม่ก็ดูแลเองก็แล้วกัน
เอ้าทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้เล่า
ถ้าตอนนั้นผมไม่ฟังคุณอะ ผลลัพธ์มันก็กลายเป็นแบบนี้สินะ
คนเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาแหละ ไม่ว่าจะจากร้ายกลายเป็นดี หรือว่าจากดีกลายเป็นร้าย และที่สำคัญเนี่ย คนรอบข้างเราเป็นแบบไหน เราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น
ผมเข้าใจแล้วครับ ต่อไปเนี้ยผมคงต้องเลิกคบเพื่อนแบบนี้แล้วจริง
แต่งงานกับภรรยาที่มีเลือดนักสู้ ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
แต่งงานแล้วเนี่ยควรเปลี่ยนนิสัยเสียๆสักทีฮะไอ้นู่นกินได้ไอ้นี่กินไม่ได้เลือกกินแต่ของดีๆอ่ะทำไมเด็กสมัยนี้มันเอาแต่ใจเหลือเกินนะ
จะให้หนูเปลี่ยนอะไรคะ ให้เปลี่ยนผัวใหม่ดีไหม หรือไม่แม่ก็ให้ลูกชายของแม่เนี่ยไปหาแต่งงานกับคนรุ่นเดียวกับแม่สิ ทำอะไรก็จะได้ไม่ขัดใจแม่
ไฟ ดูเมียแกทำแม่สิ
ตั๊กนี่แม่ผมนะคุณจะเอาชนะแม่ผมทำไมอะถอยให้แม่ผมสักก้าวไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้ถ้าตั๊กทนไปนานๆอาจจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมแล้วถ้าถอยเยอะไปก็จะทำให้เป็นซีสต์ในรังไข่ นี่แม่ ใครบอกให้แม่หาเรื่องตั๊กก่อนนะระวังตั๊กตบตีแม่ล่ะแม่ทำแบบนี้กับตั๊กอะทำไมตั๊กต้องยอมแม่ด้วย
ไฟ
ทำไมผู้หญิงที่แต่งงานแล้วถึงมีแนวโน้มที่จะป่วยง่ายขึ้น โบเออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยติ โอ้ยไม่ติดผม
ไฟ ถังขยะมันเต็มแล้วเนี่ย ฉันบอกให้คุณเอาไปทิ้งตั้งนานแล้ว คุณก็แต่บอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้เนี่ยมันเน่าจนเหม็นแล้วเนี่ย
ไปทิ้งตอนนี้หรือว่าทิ้งพรุ่งนี้เช้ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ มันไม่เหมือนกันนี่หว่าถ้าเราไม่เอาไปทิ้งตอนนี้ตั๊กก็จะรู้สึกไม่ดีและเก็บไปคิดก่อนนอนทำให้นอนไม่หลับจนมีภาวะซึมเศร้าได้ ที่รักผมขอโทษนะอย่าโกรธผมเลยนะเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งตอนนี้เลย
ไข่มุก ยินดีด้วยนะที่สอบติดมหาลัยแล้วอะ
โทรศัพท์ใหม่ พี่สะพ้ายทำไมพี่ซื้อรุ่นนี้ให้หนูอ่ะ หนูไม่เอาอ่ะ หนูจะเอา iPhone 16อ่ะ
นี่มันก็ไอโฟนเหมือนกันนะ
มันจะไปเหมือนได้ไงเราไอ้รุ่นนี้มันตกรุ่นไปแล้ว หนูจะเอา Apple รุ่นล่าสุด
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่เอาเครื่องนี้ไปเปลี่ยนแล้วซื้อเครื่องใหม่ให้นะ
ไม่เอา หนูจะเอาวันนี้อ่ะ พี่ต้องไปซื้อให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่ รีบไปสิ
นี่ไข่มุกพูดดีๆกับพี่สะใภ้ไม่เป็นเหรอ
คุณช่างมันเถอะ ยังไงไข่มุกสอบติดมหาลัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ไม่ได้ตั๊กโดนเอาเปรียบแบบนี้ถ้ายังต้องทนอารมณ์เชิงลบเหล่านี้ก็จะสะสมอยู่ในเต้านมแล้ววิ่งเข้าไปในกระเพาะและรังไข่สุดท้ายจะทำให้เป็นโรคซึมเศร้า ได้ อยากได้แอปเปิลใช่ไหมเอาไปสิเอาไปเลย
นี่ไฟทำอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ไฟทำไมแกกับเมียแกต้องรุมหัวกันรังแกน้องด้วยวะ
ไม่ได้เรียกว่ารังแกสักหน่อยเขาเรียกว่าหาเรื่องโดนเองต่างหากล่ะ นี่ผมกำลังสอนน้องอยู่นะว่าต้องทำตัวยังไงอ่ะนี่ถ้าไปทำแบบนี้กับคนอื่นนะโดนหนักกว่านี้อีก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเมียแกถึงกล้าดุแม่เราอ่ะก็เพราะว่าแกยอมแบบนี้ไง
ผมเอาใจเมียผมแล้วมันทำไมเหรอ ก็ยังดีกว่าพี่สะใภ้อ่ะ ทนไปซะทุกอย่าง จนได้เข้าไปนอนโรงพยาบาลอ่ะ
คุณหมอครับ เมียผมเป็นอะไรทำไมหายใจไม่ออกอ่ะ
ระบบทางเดินหายใจติดเชื้อค่ะ คนที่มีอาการโกรธมากๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือตอนนี้คุณซีเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ ผู้หญิงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคทางอารมณ์ค่อนข้างสูงนะคะ ยิ่งเวลาโกรธแล้วเก็บไว้คนเดียวก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย บางคนก็เป็นซีสต์ในรังไข่ บางคนก็เป็นโรคมะเร็งลำไส้ แต่สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยก็คือโรคที่คุณซีเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อนาคตเนี่ยหมออยากให้คุณสามีทำให้คนไข้มีความสุขมากกว่านี้นะคะ สภาวะทางอารมณ์จะได้ดีขึ้น
มันคงไม่เกี่ยวกับความโกรธหรอกมั้งครับคุณหมอ
แต่ผลตรวจครั้งก่อนเนี่ย พี่สะใภ้สุขภาพดีกว่าฉันอีกนะ
แล้วพี่สะใภ้แกโกรธง่ายขนาดนี้พี่ต้องทำไง
คุณไม่เคยรู้เลยเหรอว่าที่ฉันโกรธเพราะอะไรอ่ะ
เออมาเลยมาเลยมาเลยเออบุกเข้าดิบุกเข้าดิเข้าเลยตอนนี้แหละ เออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่คุณ ทำไมคุณถอดรองเท้าแบบนี้อะแล้วถุงเท้านี่อีก ทำไมคุณไม่ทิ้งขยะดีๆ
แป๊บหนึ่งด้วย นี่ถ้าคุณจะให้ผมเอาขยะไปทิ้งเนี่ยทำไมไม่เอาถุงดำมาให้ผมอ่ะ
เรื่องแค่นี้เนี่ยยังต้องให้ฉันทำอีกเหรอ
ถ้าคุณคิดว่าผมทำไม่ได้เนี่ยงั้นคุณก็มาทำเองเลย นับวันนี่บ่นเรื่อยๆไม่หยุดไม่พักเลยน่ารำคาญว่ะ เออมาเลย
โอ๊ย วันนี้หนูไม่อยากกินข้าวอ่ะอยากกินเค้กมากกว่า
ทำตอนนี้ไม่น่าทันแล้วอะเป็นกลางคืนได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาอ่ะก็หนูอยากกินตอนนี้นี่
รีบไปทำซิ
ยืนนิ่งทำไมล่ะรีบไปสิ
พี่สะพ้ายเสร็จหรือยังเนี่ยเร็วๆหน่อยสิ อุ้ยตลก
คนวันนี้ฉันปวดท้องมากเลยอะฉันขอพักสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ให้คุณไปรับลูกให้ฉันหน่อยสิ
อีกแป๊บเดี๋ยวไป
อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคุณ นี่คุณ ฉันบอกให้ไปรับลูกนี่มันกี่โมงแล้วทำไมคุณไม่ไปรับลูกสักที
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะผมแค่นอนแป๊บเดียวเอง ทำไมเหรอคุณเก่งมากคุณก็มาทำเองสิ
ถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณมีปัญหากับฉันแน่
นับวันเนี่ยคุณยิ่งเหมือนคนบ้าแล้วตัวไหม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ดังนั้นการโกรธอ่ะจะทำให้เราป่วยง่ายแล้วทำไมผมต้องบอกให้ภรรยาผมต้องทนด้วยล่ะเดี๋ยวก็เป็นเหมือนพี่สะใภ้อ่ะ เป็นโรคทางเดินอาหารทนเยอะยอมเยอะเดี๋ยวก็เป็นซึมเศร้าอีกโกรธเยอะก็เป็นซีสต์ในรังไข่ ก้อนเนื้อในลำไส้สุดท้ายก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล ที่รักต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเจออะไรจะโดนด่าหรือว่าจะโดนรังแก อย่าเก็บไว้ในใจนะ พูดมันออกมาได้เลย
จริงๆเนี่ย ขอแค่คุณเข้าข้างฉันแบบนี้เนี่ย แค่นี้ฉันก็รู้สึกดีแล้วค่ะ
นี่ทุกคน ผมจะบอกอะไรให้นะ อย่ามาหาเรื่องเมียผมอีก อย่าทำให้เมียผมต้องโกรธไม่อย่างนั้นนะอย่าหาว่าผมไม่เตือน นี่ไข่มุก ยังไม่รีบขอโทษพี่สะใภ้อีก ขอโทษพี่สะใภ้เดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะพี่สะใภ้